ขาขวาชิด
โอเค
ย่อ
นี่
มา
ย่อ
อันนี้มา
พี่สาวใส่รองเท้าให้น้องนะครับ
ยิงแบบย่อ มาดูหนึ่งสอง ห้าห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
โอเค
นี
ย่อส่อง
หนูอย่างงอขาดิหนูอย่าเก่งดิ
มาดู หนึ่งสองสามสี่
หนูอย่าเก่งตีนดิ ยื่นออกมา
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ครั้ง
นี่
อย่าเก่งขาดิ
ห้าแล้วครั้งต่อที่ห้า ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนูอย่าเก่งดิ
ขาขวาอยู่ข้างหน้าห้า
ไปเร็ว ไป
แขนตัววี หนึ่งบนซอยในข้างหน้าวีบนข้าง
ยืนดิ ยืน
ใต้ข้างหน้าเสื้อดำ
ยืนก่อน
เบิ้งนะครับ
เดี๋ยวจับไว้ จับไว้
เสื้อดำ
โอเค ได้แล้ว เดินดิ เดินดิ
นี่
เดิน
ดังที่สอง
โอ้ มันเป็นยาเหรอมันแลนเหรอ ปวดปวด ปวด มันเป็นยางดอกเดี๋ยวมันแลนเอาตรงนี้
ครั้งห้านี้เก็บจังหวะ เก็บ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยยังท่านใดก็อยากแล้ว
มีแต่ห้าห้า
อืม
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก็บหกเด้อ ตามห้าแล้วเก็บหกเลยห้าห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าเก็บหก พี่เก็บเลยเก็บหกห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แม่น เอิ้นอีอ้วนน่ะปลุกอีอ้วนน่ะ
พอตั้งแต่แรกจนถึงนี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดต่อ
ไปปุกอีอ้วนเร็ว อ้วนเร็ว อ้วนเร็ว การใช้ตัวเมียหอย อ้วน อ้วน
ครั้งสองห้าครั้งต่อที่สองห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองอันนี้กันอันนี้แอปย่อหนึ่งสอง ห้าเอาไว้ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง บอกว่าไอ้เจ้าขามัน
เห็นแต่เกิบสีเหลือง
ใส่ ทีแรกก็ต้องตัวไปนั่งลูก
ไปแล้วไปแล้ว
หัน เปิด ขาขวาแท่งไปอีกขาขวาแท่งไปอีก ย่อนิดนึงย่อสูงๆอ่ะ ครั้งสองครับเบื้องแขนเลย ขาขวาชิด
โอเค
นี
ย่
่
มา
อย่อ
อันนี้มา
พี่สาวใส่รองเท้าให้น้องนะครับ
ยิงแบบย่อ มาดูหนึ่งสอง ห้าห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
โอเค
นี
ย่อส่อง
หนูอย่างงอขาดิหนูอย่าเก่งดิ
มาดู หนึ่งสองสามสี่
หนูอย่าเก่งตีนดิ ยื่นออกมา
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ครั้ง
นี่
อย่าเก่งขาดิ
ห้าแล้วครั้งต่อที่ห้า ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนูอย่าเก่งดิ
ขาขวาอยู่ข้างหน้าห้า
ไปเร็ว ไป
แขนตัววี หนึ่งบนซอยในข้างหน้าวีบนข้างใต้ข้างหน้าเสื้อดำ
ยืนดิ ยืน ยืนก่อน
เบิ้งนะครับ
เดี๋ยวจับไว้ จับไว้
เสื้อดำ
โอเค